สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Icom V988 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Icom V988 รองรับ 2 ย่านความถี่นะครับวิธีล็อกเครื่องนะครับเดี๋ยวใส่แบตเข้าไปนะครับ วิธีล็อกเครื่องกับปลดล็อกเครื่องนะครับ ตัวนี้ตอนนี้นะครับมันยังไม่ได้ล็อกเครื่องนะครับมันกด up down ได้เลยเห็นไหมครับกดได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะล็อกเครื่องนะครับ วิธีล็อกเครื่องให้ทำแบบนี้นะครับเนี่ยครับกดดอกจันแช่ไว้ครับเนี่ยกดดอกจันแช่ไว้แน่นๆนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ความถี่มันก็จะลูกกุญแจมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็กด up down เห็นไหมครับ ไม่ได้เห็นไหมครับกดตัวไหนก็ไม่ได้นะครับตัวนี้วิธีล็อกเครื่องนะครับ ปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมครับ กดแช่นะครับ กดดอกจันแช่ไว้นะครับให้ลูกกุญแจมันหายนะครับเนี่ยครับปลดล็อกกดแช่เห็นไหมครับทีนี้ก็กดได้เลยเห็นไหมครับ ความถี่ไม่ยากนะครับ วิธีล็อกเครื่องปลดล็อกเครื่องนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ